วันนี้พามาดูกวักมรกตด่างนะคะ การปลูกกวักมรกตด่าง อันนี้เราใช้ใบนะคะชำ การปลูกกวักมรกตด่างดีตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่เราสนุกนะคะ เราจะได้ลุ้นว่าเขาถอดยอดมาใหม่ จะมีด่างบ้างไหม จะเป็นเผือกหมดหรือเปล่านะคะ นี่ อย่างอันนี้ก็ มีเผือกไปครึ่งหนึ่งนะคะ เผือกครึ่งหนึ่งแถบหนึ่ง แล้วก็มีใบด่าง นี่ ถ้ากิ่งไหนที่เขาแตกมาเป็นด่างหมด เราก็จะตัดทิ้งนะคะ ทุกคนให้เขาแตกใหม่นะคะ อันนี้เป็นใบแม่เขานะคะ ที่เราใช้ปลูกจนได้มาเป็นต้นนี้ค่ะ แล้วเราก็ตัดใบแม่เขามาชำใหม่ ก็ยังได้นะคะเนี่ย เหมือนเขามีรากเพราะว่ามันแข็งอยู่เนี่ยค่ะ